เฮ้ยมันใกล้มาก ชิบหาย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนวิ่งเพื่อนเพื่อนวิ่งเอ้าเพื่อนวิ่งฉันคานแทนจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังมาอยู่กับเกม Dead by Daylight กันนะคะ ซึ่ง part นี้เป็น part ที่ 2 แล้ว หลังจาก part แรกที่น้ำเล่นแล้วปรากฏว่าตายคนแรก ตายคนแรก และก็ตายคนที่ 2 นะคะ รอบนี้น้ำขอมาแก้ตัว มาดูกันดีกว่านะ ว่าน้ำจะทำสำเร็จหรือไม่ ตอนนี้นะคะเราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆอย่างหนึ่งว่า ตัวละครตัวนี้มีดีกว่าที่คุณคิดคือมันเป็นตัวที่แบบเราสามารถเข้าไปหลบมาในพงหญ้าได้เนียนมากๆอ่ะ คือน้ำเล่นอ่ะ ตัวเนี้ย แล้วคือผีอ่ะเดินผ่านหัวน้ำไปเลยเว้ย แล้วก็แบบไม่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย คือมันดีมาก แต่เนื่องจากมันยังเป็นเลเวล1อยู่ น้ำก็เลยจะยังขอเอาคุณน้องเมคของเราไปเก็บแต้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเรามีแต้มหลังจากนี้น้ำจะไปลงให้กับคุณพี่หัวดำให้หมดเลยนะคะ คุณพี่หัวดำเนี่ย คือเป็นข้อดีมากเลยนะ ทั้งหัวสีดำและสีผิวก็เข้มอีกต่างหากอ่ะ คือมันแบบเนียนมาก ไม่เหมือนน้องเมคของเราเลย อ่ะ ว่าเราก็ไปหาแมทกันเลยดีกว่า วันนี้นะมาเล่นตอนค่อนข้างเช้านะ ไม่รู้จะยังมีคนมาดู เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้จะยังมีคนมาเล่นหรือเปล่า มาไหม อ้าว เข้ามาปุ๊บ นางออกปั๊บ เอ้ย เจอคนไทย เจอคนไทย กดเลย กดเลย คนไทยหรือเปล่า เราเซตภาษาอะไรไว้ ดีค่ะ ทักเลยค่ะ ด้วยความเป็นคนไทยด้วยกัน friendly เนาะ Jesus fuck God <laughs> อะไรกัน อะไรคือ Jesus fuck God ชื่อแบบนี้ไม่น่าใช่คนไทยละ รอคนนะคะช่วงนี้ กดเถอะ มันไม่มีใครเข้ามาหรอก เร็วนาย นายเข้าเข้าออกออกเนี่ย นายก็ชวนเพื่อนนายมาสิ อันนี้นะคะ เป็น quest ประจำวันนะ ซึ่งถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้แต้มถึง เยอะมากอ่ะ 10,100 เอ้ย 11,500 แต้ม เฮ้ย คนครบแล้ว อ๋อ OMG มา ตานี้แหละ จะเป็นตาที่ ฝันของน้ำจะเป็นจริง หรือเปล่า สำหรับใครที่ยังงงๆระบบของเกมนี้นะคะ สามารถไปดูได้ที่ part 1นะ น้ำได้อธิบายเนื้อหาเรื่องราวคร่าวๆไว้แล้วว่าเขาให้เราทำอะไร แล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไง part นี้จะมาเล่นให้ดูกันขำๆสนุกๆ ว่าจะทำแค่แบบ เกมเดียวจบแบบเป็นคลิปสั้นๆน่ะเสริมเข้ามา แต่เดี๋ยวลองดูก่อนเลยกันเนาะ มาสิสิจ๊ะ <coughs> บางทีก็โหลดนานนิดนึง มาแล้ว Cold Tower อันนี้เป็นชื่อ map นะคะ เอ้ย เจอคนไทยอยู่ข้างๆค่ะ <laughs> คือนายยังไม่เคยจำ map ได้เลยอะว่าแต่ละ map มันต่างกันยังไงอะ เราตามเขาไปดีกว่านะคะ เผื่อเขาจะมีประสบการณ์มากกว่าเรา เฮ้ย เฮ้ย นาย จะตายคนแรกอีกไหมเนี่ย แพ้ที่ไรตายทุกทีนะคะ ตัวน้ำ เฮ้ย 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 ภาพกระตุกอะ เกิดอะไรขึ้น ไม่เอาอย่ากระตุกนะคะ เหมือนเขาพยายามจะวิ่งหนีเราหรือเปล่าคะ <laughs> เขาพยายามจะวิ่งหนีเราหรือเขาพยายามจะหาเครื่อง ชิปเป่งแล้วเจอตัวเลื่อย ช่วยกันช่วยกัน วิธีการซ่อมเครื่องคือกดคลิกเมาส์ไปที่เครื่องเลยนะคะ แล้วก็คอยรอนะ คอยรอแล้วระวังผีไปพร้อมๆกัน พอรอเดี๋ยวบางทีมันจะขึ้นแถบวงกลมให้เรากด spacebar ต้องกดให้ตรงจุดนะ ไม่งั้นมันก็จะระเบิด นั่นไง แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรากดตรงจุดก็จะไม่ระเบิดแบบนี้ค่ะ ผีกำลังตามคุณไอซ์007อยู่นะคะ ตามเพื่อนคือสิ่งที่ดีนะคะ ไปด้วยกัน อ๋อ เขาจะไปหาสมบัติค่ะ <gasps> คุณไอซ์เราคาแล้วค่ะ เราควรจะไปช่วยเพื่อนใช่ไหมคะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเรา โอ้โห แต่มันจะถึงตะขอแล้วว่าจะช่วยยังไงอะ แขวนแล้วด้วย เพื่อนของเราไปไหนแล้ว เราเข้าไปช่วยเพื่อนพร้อมกันดีไหม คือรอบที่แล้วนะคะ น้ำตายตอนที่น้ำจะเข้าไปช่วยเพื่อน แต่ปรากฏว่าเพื่อนดันดิ้น แล้วก็คือตายพอดี แล้วน้ำก็โดนจับต่อทันที เฮ้ย ทำไมแกต้องแบบทำเลื่อยข่มขู่ชาวบ้านเขาแบบนั้นวะฮะ นิสัยไม่ดีเลยวะฮะ ชอบขู่เหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเลื่อนมันดังตลอดเวลาเลยอะหลอนนะ เขาดิ้นแล้วค่ะ เอาจริงคืออยากไปช่วยมากเลยนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ จะโดนเองหรือเปล่าเนี่ย อย่าเพิ่งดิ้นดิ นายดิ้นแล้วฉันจะไปช่วยนายยังไงอะ โอ้โห โอ้โห เต้นใกล้มากเสียงหัวใจ โอ้โห ตาย ตายไปเสร็จแล้ว คือการเล่นคนเดียวอะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ช่วยเพื่อนได้ยากมากเลยอะ เพราะมันไม่ได้คุยกันอะ ว่าอย่าเพิ่งโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอโทษจริงๆนะที่ไปช่วยไม่ทัน มาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ใครผ่านไป <gasps> เดี๋ยวกลับมาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเหรอ เห็นปะเนี่ย ทำไมเต้นรัวขนาดนี้ <sighs> ยังเต้นอยู่นะคะ เอ้ยมีเพื่อนคนนึงแบบซ่อมเครื่องอย่างขมักเขม้นมาก ออกไปฉันจะไปซ่อมเครื่องต่อ อย่ามาเดินแถวนี้ ออกไปได้ยัง ออกไปได้ยัง <gasps> เดี๋ยวมาอีกแล้ว เก็บกลัว โอ้โห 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 รัวจ้ะ เมื่อกี้เพื่อนเรามาพร้อมกระเป๋าพยาบาล แสดงว่าเขาไปค้นหีบเจอกระเป๋าพยาบาลนะคะ เฮ้ย มันเต้นเร็วมากอะ เพื่อนเรา เพื่อนเรา <gasps> ไปต่อหน้าต่อตา เราเห็นเหตุการณ์นะคะ ตอนนี้เพื่อนเราโดนไล่อยู่ เราควรจะออกไปนะ ฮึบ มีสองทางคือไปช่วยเพื่อน แต่เพื่อนมีพยาบาลอยู่ เพื่อนอาจจะช่วยตัวเองได้ ตอนนี้ขอหาเครื่องซ่อมก่อนนะคะ ไอ้ชีสเป็ด นั่นไงเจอเครื่องแล้ว ซ่อมก่อนละ อีกแค่เครื่องเดียว เอ้ย อีกแค่2เครื่อง วิธีการดูเครื่องนะคะ ดูที่มุมซ้ายล่างเห็นไหม มีเลข2อยู่ ตายละ แล้วเพื่อนเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โห อยู่นู่น ไกลมาก เดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จเราจะไปช่วยนะ เร็ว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 ซ่อมเร็วเร็ว เหมือนกับพอเพื่อนเราคานแต่ว่าคุณปีศาจเขาจะไม่จับนะ มันเป็นเทคนิคหรือเปล่าเนี่ย มันมาหาเราแล้วอะ เขาปล่อยให้เพื่อนเราคานค่ะ ทำไมเสียงมันใกล้ๆอ่ะ ชิบหาย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน วิ่งเพื่อนเพื่อนวิ่ง เอ้า เพื่อนวิ่งฉันคานแทนจ้า เป็นการเสียสละเพื่อเพื่อนที่ดีมากนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนเรามีกระเป๋ายาค่ะ ทำไมมันต้องมาแขวนตรงนี้วะ เฮ้ยวิ่งไปดิวิ่งไปดิรักษาเสร็จยังวิ่ง จ้าจ้า เอาอีกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ อย่ามาฆ่าเราตอนนี้ เราจะไม่กดนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจในเพื่อนเราค่ะ เพื่อนเรากำลังรักษาตัวเองอยู่โหมันขู่เว้ยมันขู่เว้ย หัว จริงๆเราน่าจะหนีไปใช่ไหม เพื่อนรักษาตัวเองนานไปป่ะ รีบๆมาได้แล้วของมันซ่อมเครื่องนี่หว่ามันไม่ได้รักษาตัวเองนี่ Help me please สรุปคือเราช่วยเพื่อนแล้วเราก็ตายเองนะคะ เฮ้ย รัว รัว เฮ้ยคือเขาไม่ได้ซ่อมเครื่องอ่ะเขาไม่มาช่วยเราอ่ะ ไม่น่าช่วยมันเลยวะจริงจัง เกลียด เออ ดีค่ะดีมันวิ่งไปซ่อมเครื่องถัดไปแล้วค่ะ เราช่วยมันเพื่อสิ่งนี้นะคะเพื่อให้มันหนีไปซ่อมเครื่องนะคะ ลาก่อนทุกคน อย่างน้อยคลิปนี้ก็จะทำให้น้ำเห็นว่า ความดี เป็นสิ่งที่ทำให้เราตาย <laughs> วันนี้เขามีแต่อะไรนะความดีเป็นสิ่งไม่ตายใช่ปะอันนี้ความดีเป็นสิ่งที่ทำให้เราตายนะคะ เสียใจไม่น่าเลยเรา อยู่ดีๆของเราก็ดีอยู่แล้วไปช่วยมันทำไมเนี่ย ไหนไหนไหนไปส่องชื่อหน่อยสิจำไว้เลย ไอเทมโหลดด้วยอ่ะ เนี่ยอะไรเนี่ยพรอะไรเนี่ยพรสบายเหรอ ใช่ไหมพรสบายนะคะคุณพรสบาย เดี๋ยวจะจำชื่อไว้เลยนะคะอย่าให้ไปเจอที่ไหนอีกนะ เอ่ย อ่ะ งั้นก็ในเมื่อเกมที่ผ่านมานะคะน้ำยังไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้ในเกมที่ part ที่แล้วได้นะคะว่าจะถ่ายช็อตที่เราสามารถวิ่งหนีออกมาให้ดู ไปงั้นเราก็ไปดูเกมต่อไปกันเลย มาไหม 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 มาแล้ว มีอยู่3คนนะคะ เดี๋ยวรอคนครบเนาะ แล้วก็เริ่มเกมกัน รอบนี้นะว่าเราไม่ต้องช่วยใครแล้วดีไหม มันเจ็บปวดเขามันถึงแบบ <laughs> ฉันโดนหักหลังมา อะไรแบบนี้ คนไม่มาสักที คนไปไหนกันหมดจ๊ะ มีคุณผิวดำนะคะ อ้าว ออกไปแล้ว 4คนแล้วค่ะ จะกดกันหรือไม่ กด อ้าว ไปไหน กดครบแล้ว มา ตอนนี้ทุกคนรอปีศาจกดนะคะ ปีศาจมาสร้างห้องทิ้งไว้แต่ไม่กด แต่ก็อาจจะเป็นข้อดีนะ อ้าว มันกดละ กำลังจะลุ้นเลยว่าถ้ามันเริ่มเกมแล้วไม่อยู่หน้าจอเราจะได้แบบมีช่วงเวลาฟรีๆ เอาละค่ะ ขอเริ่มมาถึงช่วงเริ่มเกมใหม่เลยนะคะ ดูซิว่ารอบนี้น้ำจะทำสำเร็จหรือไม่ ยังคงมาเก็บแต้มกับเมกโทมัสอยู่นะ ยังเป็นตัวละครเดิม แต่เดี๋ยวตัวถัดไปที่น้ำเล็งไว้ก็คือจะเป็นตัวยายแว่นหัวดำนะคะ เป็นตัวที่น้ำคิดว่าพรางตัวในแมปได้ดีที่สุดละ บอกเลยดีมาก เผื่อหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วน้ำจะสอนวิธีการเล่นรวมถึงระบบคร่าวๆไว้ให้นะคะ ถ้าใครแบบเป็นมือใหม่หรืออยากรู้ว่าเกมนี้เขาทำอะไรกันยังไง ก็ไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่นกันขำๆนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วหลุดสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวรอบนี้จะวิ่งถ่ายช่วงที่แบบช็อตที่วิ่งออกจากอะไรนะ <laughs> สามารถซ่อมเครื่องสำเร็จแล้วออกหนีออกไปได้ให้ดูเว้ย ลิ้นพันกันไปหมดแล้วเนี่ย ซ่อมเครื่องแล้ว ซ่อมเครื่อง ตอนนี้ยังรู้สึกดีนะคะ ที่ไม่ได้ยินเสียงเลื่อยหรือว่าเสียงระฆัง คือถ้าเสียงเลื่อยเนี่ยคือจะเป็นตัวเลื่อย ส่วนเสียงระฆัง ว้า มัวแต่พูด เสียงระฆังเนี่ยก็คือจะเป็นตัววินวอล์กนะคะ คือนะว่ามันต้องมาทางเนี้ย เพราะว่าแบบเหมือนจุดอื่นยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ เฮ้ย รู้สึกไม่ดีอะโอ้โห เกือบ มันจะขึ้นอะไรบ่อยขนาดนั้น คือตอนนี้ขอหยุดพูดนะคะ ต้องการสมาธิ ใส่ชุดฟักกอนั่นคือคนที่เคยเข้ามาร่วมตี้กับเราตอนเกมแรกเมื่อกี้ไง ใช่ป่ะ แล้วเขาก็ออกรัวๆ ตอนนี้เขาได้กลับมาแล้วนะคะ จะได้แล้ว จะได้แล้ว เย้ เย้ วิ่ง เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นคนหรือว่าปีศาจ เฮ้ยดูอันตรายอ่ะอุ้ยตกใจ เพื่อนค่ะเพื่อนอันนี้คือเพื่อน มาช่วยกันเร็วจะได้เสร็จไวๆนายอย่าทำระเบิดนะมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเราวิ่ง โอ้ยเสียว เฮ้ยมีคนโดนกับดักแล้ว โดนตรงไหนโดนตรงนู้น ผมว่าปีศาจคงจะไม่วิ่งผ่านเราก่อนนะ เดี๋ยวไปช่วยนะแป๊บนึงเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว KNP คือทางที่ดีอะค่ะมีคนเคยมาแนะนำไว้ว่าถ้าช่วยเพื่อนแนะนำให้ไปพร้อมกัน2คนมันจะช่วยได้ง่ายขึ้น เฮ้อยู่ไหนอะ โอ้โหอยู่ใกล้มากอะ เป็นตัวกับดักเหรอ เป็นตัวกับดักแล้วมันก็จะวางกับดักไว้ที่เท้าตอนเราเข้าไปช่วยใช่ไหม เอาไงอะเอาไงอะ ซ่อมเครื่องก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็วิ่งไปเจอกับดักแล้วเองนะคะตอนนี้ เอาภาพวาร์ปอีกแล้ว ภาพวาร์ปอีกแล้วเน็ตเน่า เฮ้ยเน็ตเน่า แล้วอีก2คนหายไปไหนอะเมื่อกี้เห็นคนนึงที่แบบเหมือนมาซ่อมเครื่องกับเรา จริงๆเราน่าลงไปใต้ดินเนาะเพราะเหมือนใต้ดินจะมีของ นายอย่าดิ้นมากนายอาจจะมีคนไปช่วยนายทันนะ การที่เราโดนแขวนตะขอเราดิ้นนะคะจะทำให้เราตายไวขึ้นนะแต่ถ้าคิดว่าไม่มีใครช่วยแน่ๆก็ต้องดิ้นแหละชิบหาย เมื่อกี้นะว่าปีศาจต้องได้ยินแน่เลยอะแต่เขากำลังเฝ้าเพื่อนเราอยู่ไง ไม่เคยทำไมรอบนี้กดได้ไม่ตรง150เลยวะ เฮ้ย เฮ้ยเครื่องนี้คือเครื่องแห่งความหวังค่ะ เฮ้ยคือดีอะคือดีอย่าตายนะลูกรอบนี้ขอร้อง คุณแม่ขอร้องนะคะ อ้าวเพื่อนโดนกับดัก ตอนนี้นะคะจะเป็นเกมที่นำได้ถ่ายช็อตที่วิ่งหนีทางออกให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูกัน ทางออกทำงานแล้ว เพื่อนเราตอนนี้เพื่อนเราเหมือนจะรอดไปได้นะคะ เอาไงเอาไง เอาไง เอาไงมาแล้วมาแล้วปีศาจมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนอะใกล้มากอะเสียงอะ โอ้โหโอ้โหมันอย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้ เธอฉันจะช่วยเธอยังไงล่ะเนี่ยแล้วทางออกมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยฮะ โอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เอายังอยู่ อุ้ย โอ้ยเสียวเสียวเสียว ไปยังไปยัง ไปแล้ว วิ่งวิ่ง ตอนนี้เราควรจะทำยังไงคะ ช่วยเพื่อนหรือทรยศเพื่อนคะทุกคน โอ้ยขอหาประตูทางออกก่อนแล้วกันนะ ประตูทางออกมันอยู่ไหนเรายังหาไม่เจอเลยอะ ปรากฏวิ่งวิ่งไปโดนเหยียบกับดักตา อ๋ออยู่ข้างหน้านี้แน่เลยใช่ไหม วิ่งเลาะกำแพงไป เพื่อนเราบาดเจ็บกันทุกคนเลยนะคะ เราว่าถ้าผีมันฉลาดมันน่าจะมารอแถวเนี้ยเฮ้ยออกได้แล้วเอาไง มานี่มาเอาไงรักษาให้ก่อนมานี่มานี่สิ เอานายไปไหนมานี่ อ่ะโอเคเอาไง ช่วยอีกคนไหมคะ แล้วแต่นายเลยเฮ้ยมันมาแล้วว่ะวิ่งนะออกนะออกนะออกไหม มันมาแล้วออกแล้ว <laughs> ขอโทษทุกคน อย่างน้อยนะคะถึงจะเป็นการทรยศแต่น้ำก็สามารถทำการถ่ายทำช็อตที่น้ำสัญญาไว้ได้สำเร็จ ดูชั่วปะชั่วเนาะ <laughs> รู้สึกผิดอ่ะเฮ้ยแต่เราก็ช่วยซ่อมเครื่องแล้วนะ นะขอโทษจริงๆที่เราทำแบบนี้ เย้ ชนะแล้วอ่ะเอาละค่ะจะได้จบคลิปนี้สักทีนะแต่ก่อนจบขอไปส่องเพื่อนนิดนึงแล้วกันว่า เนี่ยน้ำรู้สึกว่าสองคนเนี้ยเขาต้องมาด้วยกันค่ะเชื่อไหมเขาต้องมาด้วยกันแน่นอน และอย่างน้อยตอนนี้ก็น่าจะออกไม่ยากละเพราะว่าเราเปิดทางออกให้เขาแล้ว เพราะรอบที่แล้วที่คุณเจซุสเข้ามาในห้องอ่ะเขาแบบกดออกกดเข้าหลายรอบมากอ่ะ แต่น้ำก็ถือว่าในว่าเขาเป็นเพื่อนกันน้ำก็รักษาคุณพระเจ้านี่นะคะแล้วก็ให้คุณพระเจ้าไปช่วยเพื่อนต่อเลยกันเนาะ รู้สึกปลอบใจตัวเอง นายมันใกล้เกินไปนายมันเต้นรัวโอ้โหนายนายอย่าเข้าไปสินายทำอะไร นายอย่าออกมาสิมันออกไปแล้วนาย โอ้ยลุ้นแทน ปีศาจ โอ้โหประตูนี้ยังไม่เปิดลูก ประตูนี้ยังไม่เปิดลูกเปิดเลย เออ แล้วเพื่อนน่ะเพื่อนอีกคนอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคนนึงนะคะ รู้เหมือนทุกคนจะรอดได้ค่ะ เฮ้ย ประตูอยู่ข้างหลัง นายวิ่งออกไปเลย รออะไรล่ะ ควยอะไรโยม ไปออก <laughs> ประตูอยู่ตรงนู้น นี่ เอาแต้มเหรอ เป็นไปได้ค่ะ เขาอาจจะเก็บแต้มนะคะ วิ่งดิ วิ่ง วิ่ง วิ่งตรงประตูออกไปเลย ตรงประตูเลย อ๋อ เขากลัวใช่ไหม กลัวว่าผีมันจะดักอยู่หน้าประตูเหรอ เอา เก็บแต้มชัวร์แบบเนี้ย <laughs> กวนตีนอีกต่างหาก กวนดีเนาะ โอเคนะคะ ถึงตอนนี้น้ำก็รู้สึกโล่งใจได้แล้วที่เพื่อนๆของเราทุกคนได้ทำการผ่านออกมา อ๋อ เขาเก็บแต้มจริงๆด้วยดูสิ แต้มเขาเยอะ ดูแรงเขาดีแรงเขาต้อง17แน่ โอเค ดีเหมือนกันเนาะ ประตูเปิดแล้วก็ไล่เก็บแต้มก่อน เย้ ในที่สุดนะคะ คลิปนี้น้ำก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์กับสิ่งที่ได้ทำการรับปากทุกคนไว้ว่าจะถ่ายช็อตนั้นมาให้ดูนะ เราก็มีช็อตนั้นแล้ว เอาละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามด้วยกันมาจนจบ โอ้โห เสียงคลิปนี้ตอนจบมันช่างสดใสเหลือเกิน ยังไงก็รอบหน้านะคะ คิดว่าน่าจะลองมาเล่นเป็นตัวฆาตกรให้ดูบ้างนะ ให้มาดูกันว่าอารมณ์ของการเป็นคนปีศาจไล่ล่าพวกผู้หนีตายเนี่ยมันจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ